มากันที่ร่างสุดยอดของทุกคนในทีมเลยดีกว่าครับ Innocent Form เป็นร่างที่เกิดจากการที่เหล่าพริตตี้เคียวปลุกความนึกคิดอัน Innocent ของตัวเองสำเร็จทำให้เกิดพรีการ์ดแบบใหม่ ลักษณะชุดจะคล้ายกับนักเต้นบัลเล่ต์สีขาวบริสุทธิ์ที่สวยงาม แต่จะไม่อลังการแบบ Super Happiness Lovely ในร่างนี้เหล่าพริตตี้เคียวจะมีท่าไม้ตายประจำตัวแบบใหม่ด้วย ท่าของ Lovely Lovely Power Kiss เป็นการยิงพลังรูปหัวใจด้วยท่าจูบ
ラブリーパワフルキッス。
ท่าของ Princess Windy Wink เป็นการกระพริบตาและปล่อยพลังทรงจันทร์เสี้ยวจำนวนมากโจมตีศัตรู
プリンセスウィンディウィンク。
ท่าของ Honey Pretty Cure Honey Temptation เป็นการสร้างพลังงานจากแก้มทั้งสองข้างมายิงโจมตีศัตรูแบบสายฝน
プリキュアハニーテンプテーション。
ท่าของ Fortune Pretty Cure Emerald Illusion เป็นการสร้างก้อนพลังทรงเพชรกักขังศัตรู
プリキュアエメラルドイリュージョン。
ท่าไม้ตายกลุ่ม Pretty Cure Innocent Purification เหล่า Pretty Cure จะใช้พลังจาก Shining Make Dresser แล้วร้องเพลงชาร์จพลังพุ่งชนศัตรู เป็นท่าที่แข็งแกร่งมากที่สุดของทีม Happiness
イノセントプリフィケーション。